Josie in USA ทักทายเพื่อนๆจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ เช่นเคยค่ะโจสีก็นำคลิปที่ตัวเองไปขายของที่ฟิลลี่นะคะ เมืองฟิลาเดลเฟีย เพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ว่าเรื่องที่จะเล่านี่นะคะเพื่อนๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนะคะ ก็หลายคนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่โอ้มันมีจริงๆเหรอ เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้จริงๆเหรออะไรเงี้ย มันน่าเหลือเชื่อเนาะอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่เชื่อก็คิดว่าทราบว่าเป็นเรื่องที่โจสีมาเล่าให้ฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ อย่าไปคิดอะไรมากอะไรเงี้ย ฟังๆไป อือฮึ <coughs> ก็ยังขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังอะไรเงี้ย ถ้ายังไงก็อยากจะส่งกำลังใจให้โจสีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้โจสีหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณที่ใครไม่สะดวกกดก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ แค่เข้ามาชมคลิปโจสีก็ดีใจแล้วนะคะ อือฮึก็จริงๆแล้วแม่สามีโจสีเขาก็ไม่ได้ร้ายอะไรมาตั้งแต่ต้นนะคะเพื่อนๆจริงๆถ้าไม่มีแม่สามีโจสีก็ไม่ได้แต่งงานกับตาบีนะคะ เพราะว่าแม่สามีเป็นคนที่พาตาบีบินไปเมืองไทยนะคะ แกพาตาบีบินไปเพื่อที่ไปทำธุระเกี่ยวกับคุณยายของตาบีนะคะ พอเสร็จธุระคุณยายแล้ว แม่สามีก็พาตาบีเนี่ยไปมุกดาหารนะคะ ไปบ้านโจสีเพื่อที่จะไปสู่ขอโจสีกับพ่อแม่นะคะ ไปคุยเรื่องสินสอดนะคะ ถึงแม้ว่าเราสองคนไม่ได้มีงานแต่งงานใหญ่โตนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าโจสีก็มีสินสอดให้กับพ่อแม่นะคะ เงินสินสอดเนี่ยแม่สามีไม่ได้ช่วยตาบีสักสตางค์แดงเดียวนะคะเพื่อนๆ เป็นเงินที่ตาบีหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ อือฮึตาบีก็เป็นคนจัดการธุระเกี่ยวกับวีซ่าทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้โจสีบินมาที่อเมริกาเนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตาบีก็เป็นคนออกหมดเลย เครื่องบินค่าอะไรเงี้ย ทุกอย่างนะคะ จนโจสีมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย แล้วก็ส่งสินสอดกลับไปให้พ่อแม่นะคะ ที่โจสีรู้เพราะว่าโจสีเห็นกับตาเลยนะคะ แล้วก็เป็นคน สามีก็ให้ดูว่านี่วันนี้วันนี้ต้องส่งวันไหนอะไรเงี้ยทุกอย่างเลย เหตุผลที่พ่อแม่ที่แม่โจสีแม่สามีเขาไม่ชอบนะคะโจสีก็เดาว่า เป็นเหตุผลหนึ่งที่โจสีตอนที่บินมาใหม่ๆเนี่ยนะคะโจสีป่วยนะคะเพื่อนๆโจสีไม่สบายแล้วก็มารักษาตัวต่อที่นี่แล้วก็ ผอมกระหล่องกระแหล่งเหมือนกับคนตายแหล่ไม่ตายแหล่นะคะก็ทำให้แม่สามีโจสี ไล่โจสี ให้กลับไปเมืองไทยนะคะแล้วก็ บอกลูกชายบอกว่าให้ส่งโจสีกลับไปให้พ่อแม่เขาคืนเถอะจะเอามาทำไมอะไรเงี้ยจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่อะไรเงี้ย พูดจนแบบว่า ลูกชายเขาบอกว่าคือ ตาบีนี่เขาจะไม่พูดเล่นนะคะเพื่อนๆถ้าแกไม่พูดเล่นนี่คือจะนั่งงอคอหักนะคะ แม่เขาก็เดาได้เนาะว่าลูกเขาซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยพูดจนตาบีบอกว่า ไม่เอาไปไหนทั้งนั้นน่ะ จะตายก็ให้ตายอยู่ที่นี่แหละ ยังไงก็รักของเขาอะไรเงี้ย จนแม่เขาหยุดพูดอะเนาะอันนี้เรื่องนี้ก็ตกไปประเด็นนี้ก็ตกไปที่เขาจะไม่ว่าโจสีต่อแล้วอะไรเงี้ย อือฮะ ตอนนั้นโจสีมาใหม่ๆนะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเงี้ย อายอ่ะมันพูดได้นะแต่มันพูดไม่เก่งแหละแต่ว่า มันก็พอมีศัพท์อยู่ในหัวบ้างแต่มันไม่กล้าพูด เวลาแม่แกทำอะไรเนาะตอนที่สามีไปทำงานตอนกลางวันอะไรเงี้ย เตาที่บ้านอ่ะมันก็มีอยู่แค่4หัวเตาใช่ไหม แม่แกทำของขายอ่ะแกก็ทำหมดทั้ง4หัวเตา แกก็ไม่มีเตาว่างให้เราทำกับข้าวกินมื้อเที่ยงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราจะต้องกินยาเดี๋ยวสิกินยาเช้าเที่ยงเย็นนะคะเพื่อนๆต้องกินให้ตรงเวลาอะไรเงี้ยต้องกินข้าวก่อนกินยาอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าแกจะทำของขายเนาะ ไม่งั้นเราก็จะทำกับข้าวแช่ตู้เย็นไว้ ทำอะไรแช่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็ค่อยมาอุ่นกินแต่คือเราไม่รู้ไง แล้วทีนี้วันหนึ่งอ่ะ แกก็ทำของขายแล้วแกก็ สั่งออเดอร์อาหารมานะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ลูกหลานแกกินใช่ไหมแต่ว่าแกสั่งมาทุกอย่างเลย ที่เรากินไม่ได้อ่ะ สั่ง เนื้อสั่งเกี่ยวกับไม่มีไก่ไม่มีอะไรที่เรากินได้เลยอ่ะ แล้วก็ทำเตาเต็มหมดเลย เราก็กินยาไม่ได้ใช่ไหมเราก็อยากจะออกไปสั่งอาหารเราก็ไม่รู้จะทำยังไง โทรศัพท์ตอนนั้นก็ยังไม่มีโทรศัพท์จะโทรหาสามีว่าจะทำยังไงเราก็ไม่มีโทรศัพท์อะไรเงี้ย เรา โจสีก็เลยได้ เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่โจสีกัดฟันเดินออกไปร้านอาหารจีนทูโกอ่ะ เพื่อที่จะ ไปสั่งอาหารโจสีก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นเนาะไปแล้วก็บอกว่าก็ไปชี้รูปว่าจะกินอะไรอะไรเงี้ย ก็ได้อาหารมาวันนั้นก็รอดไปและหลังจากนั้นเราก็รู้แล้วว่าเขาจะทำเตาทำอะไรแล้วก็ทำอาหารแช่ตู้เย็นไว้ถ้าเราจะกินอะไร เราก็ อุ่นเอาอะไรเงี้ย คือหลายๆอย่างเนาะที่เรา ที่เราเจอแล้วทำให้เราปรับตัวให้มันได้นะคะเพื่อนๆ ให้เราฉลาดเอาตัวรอดเอาอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไร บางวันเขาก็ดีนะคะ ดีจนเราใจหายอ่ะ เราก็ตกใจ อย่าง ทำอาหารเนาะ บางครั้งแกก็ทำอาหาร ลาวๆที่เราชอบอะไรเงี้ย แต่บางครั้งอ่ะ อย่างเช่น ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรเงี้ย ตอนที่อยู่กับ6เดือนที่อยู่กับแกเนาะ เราอยากจะปลูกผัก วัน เราก็ไปปลูกหน้าบ้านก็บอกไม่ให้ปลูกนะ ตรงนี้ก็ไม่ให้ปลูก ตรงนั้นก็ไม่ให้ปลูก พอเราจะไปปลูกหลังบ้าน เขาบอกว่าตรงนี้จะปลูกอันนี้นะ ตรงนี้จะปลูกอันนี้นะ อะไรเงี้ย ก็คือไม่ให้ปลูกสักอย่างอ่ะ พอเสร็จเราก็เลย ไม่เป็นไร เราก็ปลูกใส่กระถาง ด้วยความที่อยากจะปลูกมากนะ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ เราก็เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ เราก็เลย มันก็เครียดด้วยแหละ อยู่บ้านเฉยๆอ่ะ เราก็ ไปปลูกใส่กระถางเอา เพราะว่าเจ้าสีตอนที่อยู่กับแม่สามีนี่แรกๆเลยน่ะ ไปทำงานยังไม่ได้นะคะเพื่อนๆ งานก็ไม่มีงานประจำอ่ะ ทำบางทีทำอาทิตย์หนึ่ง3วัน อาทิตย์หนึ่ง5วันเลย มันก็จะได้อยู่บ้าน3วัน2วันอะไรเงี้ย เราก็อยากจะทำนู่นทำนี่อะเนาะ แล้วก็เรื่องทำงานนะเนาะ ตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะ ตอนนั้นน่ะ เราตับอักเสบหมอที่เมืองไทยนะ เขาบอกว่าไม่ให้เคลื่อนย้ายตัวเยอะ ยังทำงานหนักไม่ได้ ยังหิ้วของหนักไม่ได้ แม่สามีก็บอกว่า อยู่อะไร นอนอยู่บ้านทำไม อายบ้านอายเมืองเขา ได้ลูกสะใภ้ขี้เกียจนี่โคตรน่าอายเลยอะไรเงี้ย เราก็บอกไปทำงานสิ คนนี้เขาให้ทำงานก็พยายามหางานให้เราใช่ไหม เราก็เลยไป พอไปเสร็จอะมันเป็นงานโรงงานพลาสติกอะเพื่อนๆ มันต้องทำงานให้ทันกับเครื่องจักร งานมันไม่หนักก็จริงนะคะ แต่ว่ามันโยกตัวเยอะ มันต้องดึงของออกจากเครื่องจักรอะ มันเป็นพลาสติกที่มันรันมาตามสายพานอะ มันต้องดึงแล้วก็ตัด ดึงแล้วก็ตัด ดึงแล้วก็ตัดอะไรเงี้ย มันต้องทำไวอะ พอกลับมาแล้วก็เจ็บตับเราเนาะ <laughs> มันช้ำอ่ะ มันช้ำไปทั้งตัว แล้วก็เจ็บ แล้วก็นอน แล้วเราก็คิดว่าเรา อยู่ไม่ได้แล้วแหละ เราจะกลับเมืองไทยแล้ว คือถ้าเราอยู่ที่นี่อ่ะ ถ้าเราไปทำงานที่นี่เราต้องตายแน่ๆเลย เราก็นอน แล้วก็นอนร้องไห้เนาะ ตาบีก็ตกใจ เราไม่เคยพูดให้สามีฟังนะ ว่าเราเจออะไรบ้างสมัยนั้นนะ เราไม่อยากให้พ่อ ให้ลูกกับแม่เขาทะเลาะกัน เพราะเรารู้ว่าถ้าเราพูดแล้ว เรายังไม่รู้อารมณ์ของสามีไง เราก็ไม่กล้า ตอนนั้นโจสีเป็นนางเอกนะเพื่อนๆ ยังเป็นนางเอกอยู่ตอนนั้นนะยังไม่ได้เป็นนางร้ายเหมือนทุกวันนี้นะ เราก็ไม่กล้าพูด พอเราบอกว่าเราเจ็บ สามีก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็บอกว่าจะไปหาหมอมันก็ต้องนัดเนาะที่อเมริกาเนี่ย เราบอกว่าเราไปทำงานไม่ได้แล้วนะ ถ้าจะให้ต้องไปทำงานอะส่งตัวเรากลับเมืองไทยเถอะเรา ซื้อตั๋วให้เราเถอะเราไม่ทำแล้วเราไม่อยู่แล้วเราไม่ขออยู่ที่นี่แล้ว แต่บีก็ไปบอกแม่ว่าทำไมต้องให้เมียต้องไปทำงานด้วยอะไรเงี้ย เลี้ยงได้นะเลี้ยงเขาเลี้ยงของเขาได้นะอะไรเงี้ยก็บอกแม่เขา บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ไม่ให้ทำแล้วนะไม่ให้ไปแล้วนะแกก็บอกว่าเออไม่ไปก็ต้องไปสิอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าเออ แล้วเนี่ยแหละก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ที่ทำให้แม่เขาไม่ก็ชอบเราด้วยอะไรเงี้ยมีอะไรก็ฟ้องผัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ คือมันต้องฟ้องแล้วนะเพราะว่ามันเจ็บมากอะตอนนั้นอะ จริงๆ แต่บีก็ เวลา คือที่แกไม่ช่วยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้บอกแกด้วยนะเพื่อนๆที่แก ที่นู่นนี่นั่นเราก็ไม่อยากจะบอกอะเนาะ บอกมันก็ นะ แหละ มันผ่านมาแล้วอะเล่าให้ฟังเฉยๆเพื่อนๆ <laughs>